ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พี่จุ๋มนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้เช็คอะค่ะ ทำเลย <laughs> เพราะเดี๋ยว ไม่ต้องเช็คนะคะวันเนี้ย เพราะว่าวันนี้จะต้อง เดี๋ยวจะต้องรีบไปไปเที่ยวค่ะ สามีจะพาไปเดิน แดดกับเพิ่งมาเนี่ยค่ะ เพราะอากาศหนาวตอนเช้านะคะ วันนี้ก็มาทานองุ่นค่ะ นะคะ แล้วก็มี sourdough นะคะ sourdough นี้เป็น ขนมปังซึ่งมี แบคทีเรียซึ่งดีต่อต่อแบคทีเรียในในในลำไส้ของเรานะคะ แบคทีเรียตัวนี้จะทำให้เรามีความสุข จาก Pamazan นะคะ ไปกิน Pamazan cheese นะ อืม แล้ว แบคทีเรียเนี่ยจะหลั่งสาร ออกซิโตซิน จะทำให้สมองหลั่งสารออกซิโตซิน แล้วเราจะมีความสุขค่ะ เราจะรักตัวเองมาก นะคะ ไปทานนะคะนี่อร่อย นี่ปิ้งนิดเดียวค่ะ ไม่ได้ปิ้งเยอะเห็นไหมฮะแค่เบาๆนิดนึง ก็มีเบนนาคอลนะคะ เบนนาคอลซึ่งเป็นสารลดคอเลสเตอรอล แล้วก็กินขนมปัง มีชีส มี Pamazan ข้างบนนะฮะ แค่แค่ละลายนิดเดียว อือฮึ แล้วก็กรอบๆค่ะ อืม ชีสอร่อยมาก อืม แล้ววันนี้ก็มี โยเกิร์ตถั่วเหลืองนะคะ ใครไม่รู้จักว่ายี่ห้อไหน ส่ง message มาถามพี่จะบอกนะคะ โยเกิร์ตจากถั่วเหลืองเนี่ยจะไปหยุดการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งเนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะเนี่ย มันจะไม่โตเพราะมันไม่มีเส้นเลือดไปเลี้ยง นะคะ อืม แล้วก็ใส่ ใส่นมโอ๊ตอืม <coughs> นมโอ๊ตนี่เป็นจะไปช่วย ให้เยื่อบุในลำไส้ของเราแข็งแรง <coughs> วันนี้ก็เพิ่มพลังด้วยองุ่น <coughs> skin ไอเปลือกขององุ่นเนี่ย ดีต่อผู้เป็นโรคหัวใจ นะคะ อร่อยค่ะ ข้อสำคัญ เพราะพี่จุ๋มก็ได้ หวานน้อยๆไม่หวานมาก อันนี้ไม่ได้หวานเจี๊ยบนะคะ และอีกอย่างมีไข่ลวก นะคะ ไข่ลวก เนี่ยค่ะ เป็นโปรตีนค่ะ มี เค ทู วิตามิน เค ทู แล้วก็เดี๋ยวจะไปตาก เดี๋ยวจะไปตากแดดอ่อนๆนะคะ วิตามินที่เข้าไปในลำกระเพาะลำไส้ของเราเนี่ย เค ทู ก็จะไปรวมกับ ดี ทรี จะไป ละลายพลัก ในเส้นในหลอดเลือดข้างในของเรานะคะ ให้เลือดให้เลือดเดินดี แล้วก็พริกไทย พริกไทยนี่ก็จะไปช่วยให้ดูดซึมดูดซึมอาหารดีขึ้น อืม เหมาะเลยค่ะ ไข่ลวก พริกไทย แล้วก็แม็กกี้หยดสองสามหยด แค่ให้ปลาแรมปลาแรมค่ะ ไม่ได้ใส่เยอะ นะคะ กลัวเกลือค่ะ คนที่กินเกลือสูง จะทำให้ความดันเพิ่มนะคะ จะลดความดันของเราได้ ความดันเลือดอ่ะ ก็ด้วยการ กิน low salt นะคะ ใช้ low salt เค็มเหมือนกันค่ะ เค็มเหมือนกัน แต่ว่ามันมี โซเดียมน้อย เดี๋ยววันนี้จะต้องออกไปข้างนอก จะได้มีการ ถ่ายภาพ นะคะจะร่วมมือคอนเทนต์มาทำ กีวีนะคะ ไปบำรุงไปกระตุ้นสเต็มเซลล์ และระบบฮอร์โมนของผู้หญิงหลังวัยวัยหลังวัยทอง ทำให้ช่วย ปรับระดับฮอร์โมน เพราะผู้หญิงหลังวัยทองเนี่ย ฮอร์โมนจะน้อยลงค่ะ เอสโตรเจนจะน้อยลง แต่กีวีกับโยเกิร์ตถั่ว นะคะ จะไปช่วยปรับตรงนี้ อืม อร่อย <laughs> ไปลองนะฮะ sourdough แล้วก็ เบนคอนเบนคอนในลดคอเลสเตอรอล อร่อย อร่อยมาก เดี๋ยวเราก็ กินองุ่นเพิ่ม คนไหนก็คลิกไลค์คลิกแชร์นะคะ นี่นี่กิน กิน sourdough นะ ก็จะไปช่วย เพราะ sourdough เนี่ย เขาหมักจากยีสต์ ยีสต์ในอากาศนะคะ หมักหมักเป็นเวลา สองสามวัน กว่าขนมปังจะขึ้นขนาดนี้นะคะ แล้วก็สับแป้ง ไอ้แป้งตัวเนี้ย มันจะกลายเป็นน้ำตาลนะคะแต่ว่า ไอ้ sourdough เนี่ยนะคะ มันจะไป ช่วยแบคทีเรียใน gut ตัวดีๆอะค่ะ ให้เจริญเติบโต นะคะ ไปสู้กับ แบคทีเรียตัวอื่น ๆ ที่เข้ามาแล้วพยายามจะทำร้ายร่างกาย ร่างกายเราดีมากค่ะ อืม อยู่เมืองไทยก็กินไข่ลวกประจำค่ะ อืม พี่ชมพี่จุ๋มไม่ค่อยชอบกินไข่แบบ ไข่ลวกที่แบบสุกจัดๆอะค่ะ ชอบแบบรันได้ง่ายหน่อย อืมเดี๋ยวต้องทา อย่าลืมทาครีมนะคะกันแดด เวลาออกแดด มันจะได้ไม่เป็นแบบนี้ค่ะ นะคะ กินเพื่อสุขภาพค่ะ อร่อยน้ำลายไหล ถ้าชอบก็คลิกไลค์คลิกแชร์นะคะ เราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ เดี๋ยวพี่จุ๋มต้องรีบไปเตรียมตัวค่ะ นะคะ นี่กำลังใกล้จะเวลาจะออกนอกบ้านละ โอเคนะคะ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ รักทุกคนนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ถ้ายังไงก็แชร์ไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่ให้รู้จักกินโยเกิร์ตถั่วเหลือง ไข่ลวก แล้วก็ sourdough แล้วก็ Pamazan cheese นะคะ แล้วก็องุ่นค่ะ ผลไม้นี่ กินแล้วชื่นใจ โอเคนะคะสวัสดีค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter ค่ะ